สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.มีมติให้นำค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือ FT ประมาณการงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2566 และแนวทางการจ่ายภาระต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ไปดำเนินการรับฟังความคิดเห็นทั้ง 3 กรณีได้แก่ กรณีที่ 1 ค่า FT เรียกเก็บ 293.60 สตางค์ต่อหน่วย คิดเป็นอัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยรวม 6 บาท 72 สตางค์ต่อหน่วย กรณีที่ 2 ค่า FT เรียกเก็บ 105.25 สตางค์ต่อหน่วย คิดเป็นอัตราไฟฟ้าเฉลี่ยรวม 4 บาท 84 สตางค์ต่อหน่วย กรณีที่ 3 ค่า FT เรียกเก็บ 98.27 สตางค์ต่อหน่วย คิดเป็นอัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยรวม 4 บาท 77 สตางค์ต่อหน่วย ในการประชุมกกพ.ครั้งที่ 15 2566 วันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา มีมติรับทราบผลการรับฟังความคิดเห็นค่า FT และได้พิจารณากรณีศึกษาการปรับค่า FT ขายปลีกสำหรับเรียกเก็บในงวดพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2566 โดยมีมติเห็นชอบเป็นอัตราเดียวกันสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยและผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทอื่นๆ เท่ากับ 98.27 สตางค์ต่อหน่วย ทำให้ค่าไฟเฉลี่ยรวมอยู่ที่ 4 บาท 77 สตางค์ต่อหน่วย และกกพ.ได้พิจารณาหนังสือยืนยันกฟผ.ถึงความเหมาะสมของอัตราค่าไฟฟ้า 4 บาท 77 สตางค์ต่อหน่วยประกอบแล้วด้วย